เอาอัปเดตเคสแรกนะว่างั้นเอาเดี๋ยวอ่านให้ฟังนะนี่อัปเดตล่าสุดเลยเคสแรกนะตอนนี้สบายดีหมดทั้งหกคนแล้วค่ะช่วยกันเปิดร้านขายของได้สามวันแล้วค่ะเพราะครบกำหนดกักตัวแล้วแข็งแรงดีทุกคนได้ทำ คลอโรฟิลก็คือสมุนไพรฤทธิ์เย็นสดนะ น้ำ ผักผลไม้ทำอาหารมังสวิรัติรับประทานกันทุกคนค่ะนี่ทานมังสวิรัติเลยมี อาหารดีต่อสุขภาพด้วยเป็นบุญกุศลด้วยเนาะก็ดีเลยทานมังสวิรัติไม่เบียดเบียนชีวิตสัตว์ดีนะ ทั้งลูกหลานค่ะว่างั้นโอ้ทานกันทั้งหมดเลยปกติลูกๆลูกๆเขา ยังทานทั่วๆไปอยู่แต่ว่าตอนเจ็บป่วยก็ทานมังสวิรัติกัน นะแต่พอออกจากโรงพยาบาลเขาขอทานมังสวิรัติด้วยกับแม่ว่างั้นโอ้มีปัญญานะฉลาดนะเออเห็นแม่แข็งแรงสินะ เห็นแม่แข็งแรงแล้วก็ได้ความรู้จากแม่ด้วยก็ได้มีปัญญานะดีมากเลยนะอ่าพอออกจากโรงพยาบาลก็นะมากักตัวที่บ้านก็ทานมังสวิรัติต่อเลยนะ ดี ก็ทำให้เขาทานกัน นะทานกันค่ะ นะแต่ตัว ตัวเองตั้งศีลทานมื้อเดียวไม่ปรุงห้าวันขอปรุงบ้างสองวัน <laughs> สูตรอาจารย์เลยนะบอกอ้าวนะไม่ปรุงห้าวันให้ปรุงสองวัน นะนะสูตรอาจารย์ที่จะทำให้แข็งแรงได้เร็วนะ ไม่ปรุงหรือปรุงน้อยห้าวันนะแล้วก็ปรุงบ้างสองวันสุขภาพก็แข็งแรงดีค่ะ ส่วนมากผักที่ใช้ปรุงอาหารก็ปลูกเอง ทำปุ๋ยจากเศษอาหารใช้จุลินทรีย์พลังศีลเพอร์มาคัลเจอร์ตามที่อาจารย์สั่งสอนมามีเกือบทุกอย่างค่ะ ในสวนหลังร้านค้าฟักหอมเพิ่งเก็บ ลองชั่งดูได้ห้ากิโลกรัมกว่าช่วงหน้าหนาวก็จะมีผักกะหล่ำปลีไร้สารพิษทานกันค่ะว่างั้นอ้าวดีดีอ้าวอนุโมทนาด้วยนะ
ข้างบนลูกสะใภ้ที่บอกว่าแข็งแรง
เคสแรก อ๋อ ลูกสะใภ้เหรอเคสข้างบนเนี่ยอ๋อไหน
ค่ะ ที่บอกว่าเป็นเบาหวาน
อ่าโอเคโอเค
แต่มันเป็นเรื่องที่ว่าเขาไม่ให้เอายาอาจารย์
นะ อ่าอ่าเดี๋ยว
อันนี้เคสที่สาม
อืม
รายละเอียดแต่ละวัน
อ๋อมีเคสที่สามเนี่ยมาด้วยรายละเอียดแต่ละวันอ๋อ
ผู้ชายที่ว่า อาการ
อืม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 
แต่ตอนนี้กลับไปกักตัวที่เถียงนา
อ่าแต่เคสที่สอง อ่าเคสแรกเคสแรกนะท่านแรกที่พูดถึงเนี่ยห้าท่านดีขึ้นอย่างรวดเร็วอีกหนึ่งท่านเป็นลูกเขยก็รอก็ดีขึ้นตามมาแล้ว นะลูกตัวเองนี่แหละนะที่เป็นเบาหวานเอ้ไม่ใช่อ่า ลูกสะใภ้นะลูกสะใภ้ ลูกสะใภ้เป็นเบาหวาน นะก็ช้าหน่อย เนี่ยเขาบอกว่า นะ วันที่แปดนะเนี่ยวันที่แปดเดือนแปด เมื่อวานนี้มั้งอีกสองวันที่แล้ว สองวันที่แล้ว ลูกเขยวันที่แปดเดือนแปดหกสี่แปดสิงหาหกสี่ลูกเขยออกจากโรงพยาบาลมากักตัวที่บ้านได้หลายวันแล้วค่ะไม่ไอแล้วแต่เสียงยังแห้งๆอยู่เขาแข็งแรงดีแล้วค่ะเพราะเขาได้สมุนไพรได้อบสมุนไพรรอเตียงนะตอนรอเตียงก็ก็อบสมุนไพรไปและกินฟ้าทลายโจรรอกินน้ำสกัดย่านางที่ทำไว้ด้วยส่วนลูกสะใภ้ตอนนี้ดีขึ้นเยอะแล้วแต่ยังไม่ได้ออกจากโรงพยาบาลเพราะปอดอักเสบ วันนี้คุยได้นาน อาการหายเหนื่อยแล้ว หมอตรวจเจอเบาหวานด้วยเพราะเขาอ้วนแปดสิบกว่ากิโลกรัมโอ้ นะเนี่ยอ้วนๆเนี่ยนะ โควิดชอบนะ อ้วนๆด้วยเบาหวานด้วยโควิดชอบนะ อีกคงอีกไม่กี่วันคงได้ออกจากโรงพยาบาลแล้วค่ะว่าไงก็ดีขึ้นแล้วนะ คนนี้เขาไม่ได้อบสมุนไพรเตรียมหม้อไปแล้วหมอไม่ให้ใช้สมุนไพร <laughs> นี่มีรายละเอียดนะ คนนี้ไม่ได้อบสมุนไพรเตรียมหม้อไปแล้วหมอไม่ให้ใช้สมุนไพรเพราะเขาได้ อยู่ห้องรวม เจ็ดแปด คนอ๋อไปอยู่ห้องรวมมีวิบากเนาะ เพราะอาการเขาหนักกว่าคนอื่นหมอเลยให้อยู่ห้องรวมเพราะอยู่ในสายตาหมอพยาบาลเขาไม่ให้กินสมุนไพรไม่ให้ใช้สมุนไพรค่ะเนี่ยเขา ก็ก็เขาก็มีวิบากเนาะคุณหมอเลยไม่ให้ผสมผสานการแพทย์แผนต่างๆเข้าไป ก็อย่างเงี้ยนะคุณหมอท่านก็จะมีอัตตาของท่านนะอย่างนี้แหละก็แล้วแต่กุศลจะไปเจอคุณหมอแบบไหนอ่ะเจอคุณหมออัตตามากก็ไม่ให้ผสมผสานเจอคุณหมอมีปัญญามากอัตตาน้อยมีปัญญามากก็ผสมผสานไอ้ที่มันจะถูกกันที่จะเป็นประโยชน์นะอันนี้เป็นธรรมดาก็ต้องเจอกันอย่างนี้แหละนะไม่ต้องไปแปลกใจหรอก นะ นะ เอาไปทำหลายหม้อฝากพยาบาลไปให้เขาเขาก็ไม่เอาไปให้นะ <laughs> เขาไม่ยอมให้วิบากไม่ถึงนะวิบากไม่ได้จริงๆนะอันนี้เนี่ยมันไปโทษใครไม่ได้เลยนะผู้ผู้ป่วยเนี่ยไปโทษใครไม่ได้เลยนะ คือเขาอ้วนแปดสิบกิโลเนี่ยแสดงว่าเสพกิเลสมาเยอะไหมเนี่ย พอสมควรนะอาจารย์ว่านะ นะปกติกินพืชเนี่ย ส่วนใหญ่ถ้ากินพืช นี่จะอ้วนขนาดนั้นไหมส่วนใหญ่ ไม่เราก็กินสัตว์นั่นแหละถึงได้อ้วนขนาดนั้นนะแล้วกินเยอะด้วยนะไม่ใช่กินน้อยๆนะเลยมีวิบากกินสัตว์ทำให้สัตว์หายใจไม่ออก ทำให้สัตว์ตายทำให้สัตว์หายใจไม่ออกนะกินสัตว์นะสัตว์ถูกฆ่านะ ก่อนจะฆ่านี่เขาหายใจลำบากกันนะเสร็จแล้วถูกฆ่าหายใจไม่ออกเลย ถึงได้อ้วนตั้งแปดสิบกิโลนะนะเสร็จแล้วเป็นไงทีนี้ก็ โอ้โหวิบากเข้าเนี่ยก็หายใจไม่ออกเลยปอดอักเสบเลยแล้วเขาก็ไม่ให้เอาไอ้ที่หายใจโล่งไปใช้อีกโอ้โห วิบากอะไรกันนักหนานะ สมุนไพรคนอื่นใช้ได้หมดนะอยู่โรงพยาบาลเดียวกันแต่ว่าเขาก็คนอื่นเขาอาการไม่หนักแล้วเขาก็ ใช้สมุนไพรอะไรได้หมดเขาก็หายอย่างเร็วไง นะคนนี้มีวิบากมากหน่อยอาการหนักเขาไม่ให้ใช้สมุนไพรช่วย นะคนอื่นเขาอยู่ในห้องอื่นที่ เจ้าหน้าที่ไม่ได้เคร่งเครียดเคร่งครัดไงโรงพยาบาลเดียวกันแต่เจ้าหน้าที่ไม่เหมือนกันนะ นะโรงพยาบาลเดียวกันแต่จุดอื่นๆเจ้าหน้าที่ให้ใช้อ่ะใช้ผสมผสาน แต่ว่าคนนี้เนี่ยไม่ให้ใช้ผสมผสานนะเนี่ยวิบากเป็นอย่างนี้เหมือนกับอาจารย์มีอุปกรณ์อะไรครบหมดเลยเข้าไปในเรือนจำแต่คนในเรือนจำมีวิบากเนี่ย ไม่ได้ใช้ตั้งหลายอันเนี่ย นะเขาใช้ไม่ได้เขามีวิบากมันกฎระเบียบไม่ได้แท้ที่จริงคือวิบากของเขานั่นแหละขวางไว้ วิบากของเขาขวางไว้เลยใช้ไม่ได้ อันนี้ก็เหมือนกันคนนี้เนี่ยวิบากเขาขวางไว้เลยใช้ไม่ได้เลยหายช้ากว่าเพื่อนถ้าใช้ได้เนี่ยจะหายเร็วเลยถ้าใช้ได้หายเร็วเลยปอดจะโล่งเลยสมุนไพรฤทธิ์ร้อนเย็นโอ้หอมระเหยนี่ขยายปอดหลอดลมดีมากเหมือนกับหลายท่านที่วิกฤตวิกฤตก็ใช้แล้วดีขึ้นนะ ทั้งนั้นเลยนะ อย่างนี้เป็นต้น <coughs> นะ กินสมุนไพรได้นะใช้กินได้ดมได้อบได้นะใจไร้ทุกข์ใจดีงามโอ้ อาหารลงตัวอะไรเงี้ยก็จะฟื้นได้เร็วเหมือนหลายๆท่านที่ฟื้นมาแล้ว แต่นี่มีวิบาก <laughs> เอ่อเอา ทำไป ทำไปหลายหม้อฝากพยาบาลไปให้เขาเขาก็ไม่เอาไปให้ และตอนนี้ทุกคนหายเป็นปกติทั้งหกแล้วแล้วทั้งร่างกายและจิตใจยังเหลือลูกสะใภ้นะ ที่ว่าคนน้ำหนักแปดสิบเป็นเบาหวานนี่แหละนะ มีปอดอักเสบเนี่ยแต่ดีขึ้นเยอะแล้วว่างั้นนะ คงไม่เกิน วันสองวันนี้คงได้ออกจากโรงพยาบาลแล้วค่ะว่างั้นนะ นะอาการดีขึ้นเยอะแล้วนะวิบากเบาบางแล้ว <laughs> อาการดีขึ้นเยอะก็วิบากเบาบาง